ก่อนที่ทุกคนจะได้เชียร์น้องโอปอคืนนี้นะคะทำให้น้องโอปอเนี่ยผ่านเข้ารอบ สี่สิบ คนเลย ชื่นชมในความเป็นไทยที่เอาไปสู่สายตาคนทั้งโลกว่า Missworld เนี่ยใครได้มงเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงที่มันต้องแบบ มีอะไรจับใจจูเรามีลุ้นค่ะ สวัสดีค่ะพวกเธอจริงใจเล่าเช้านี้เชียร์ไทยแลนด์ปุ้นๆเลยนะคะเราจะเชียร์น้องโอปอนะคะที่เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Missworld ที่อินเดียค่ะพี่บอยจะเล่าบรรยากาศทั้งหมด wrap up รวมๆก่อนที่ทุกคนจะได้เชียร์น้องโอปอคืนนี้นะคะแน่นอนว่าเรามีลุ้นค่ะนี่คือจริงใจเล่าที่จะพูดวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนพี่บอยทั้ง Follow ทั้ง Subscribe หรือว่าเป็นสมาชิกรายเดือนทั้งทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยขอบคุณทุกคนนะคะและที่สำคัญขอบคุณจากหัวใจค่ะนั่นก็คือฟาเกอร์นะคะวันนี้พี่บอยแนะนำผลิตภัณฑ์ที่มั่นใจอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ก็คือตัว Bonding Oil Hair Serum ค่ะเป็นเซรั่มที่บำรุงผมหลายคนหนีบผมม้วนผมไดผมผมแห้งผมขาดใช้ตัวนี้มันช่วยได้นะคะพี่บอยท้าให้ลองเจ็ดวันค่ะขวดนึงประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะแต่มันใช้ได้นานเพราะมันใช้นิดเดียวไม่กี่หยดแล้วก็ชโลมนะคะในหนึ่งขวดแบบนี้เธอพี่บอยบอกได้เลยนะคะใช้นานมากเป็นเดือนๆหลายเดือนเลยแนะนำเลยค่ะตัวนี้นะคะ Bonding Oil Hair Serum ค่ะหาซื้อได้ง่ายๆในซูเปอร์มาร์เก็ตในร้านสรรพสินค้ารวมไปจนถึงร้าน beauty shop ทั่วประเทศนะคะหน้าจอมี คิว อาร์ สแกนนี่คือการสั่งซื้อออนไลน์กับ ฟาเกอร์ ไทยแลนด์ รวมไปจนถึงคอมเมนต์พี่บอยก็ปักตะกร้าเอาไว้ทุกคนก็สั่งซื้อได้เหมือนกันนะคะฝากฟาเกอร์ไทยแลนด์ไว้ในอ้อมใจกันนี่คือผลิตภัณฑ์คุณภาพที่อาสามาดูแลเส้นผมคนไทยในทุกวันค่ะ มากันเธอประกวด Missworld ครั้งที่เจ็ดสิบสองพี่บอยเอาตรงๆนะตั้งใจจะเป็นไปอินเดียไปไฮเดราบัดเพื่อที่จะไปให้กำลังใจน้องโอปอที่เวทีประกวดเลยปรากฏว่าปีนี้เนี่ยก็ดูวุ่นวายพอสมควรนะคะเนื่องจากทราบมาว่ากองประกวด Missworld ไม่มีการขายบัตรเพราะว่ารัฐบาลเป็นเจ้าภาพทางการหน่วยงานรัฐของไฮเดราบัดเขาเป็นคนออกเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะเปิดให้กับบรรดาประชาชนคนอินเดียเข้าไปดูการประกวด Missworld ในปีนี้เวลาเนี่ยน่าจะประมาณสองทุ่ม prime time ในอินเดียก็จะตรงกับประเทศไทยเราเนี่ยประมาณสามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะก็แปลว่าคืนนี้แหละทุกคนรอเลยเขาจัดขึ้นที่ High Tech Convention Center Hall แน่นอนว่าเป็นฮอลล์ใหญ่ในไฮเดราบัดรัฐเตลังคานาซึ่งก็เป็นรัฐใหญ่ของอินเดียอยู่ประมาณกลางประเทศเลยนะคะปีนี้เนี่ยประกวดหนึ่งร้อยแปดประเทศคือถือว่า Missworld เนี่ยเขาเป็นเวทีประกวดนางงามที่มีประเทศเข้าร่วมเยอะเป็นร้อยประเทศทุกปีนะคะก็เป็นเวทีประกวดนางงามที่เก่าแก่ที่สุดของโลกนะคะโอปอเนี่ยก็ดราม่าตั้งแต่วันที่รับมงจากคุณไบรอันมาค่านะคะที่เขาแถลงข่าวมอบบอกว่าโอปอเป็นตัวแทนสาวไทยเป็นประการประกวด Miss World Thailand ก็แน่นอนว่าไม่มีการประกวด Miss World ในประเทศไทยอ่ะ เขาก็เลยแต่งตั้งน้องโอปอซึ่ง เป็น Miss Universe Thailand มันก็เป็นดราม่าเจ้าของเวที Miss Universe Thailand เขาก็ปลดปลดโอปอออกเพราะว่าไปประกวดเวทีคู่แข่งถึงแม้ว่ามันจะมีดราม่าไม่ทันตั้งตัวแต่สิ่งที่โอปอทำตลอดสามสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นเดือนนะเธอพี่บอยก็ต้องบอกว่าปรบมือดังๆให้น้องเพราะว่าน้องเนี่ยสู้ได้ทุกๆแบบอ่ะสู้อะไร เสื้อผ้าที่จัดไปแม้ว่าบอกว่าจะเตรียมตัวน้อยแต่ข้างหลังของน้องโอปอเนี่ยคนสนับสนุนเยอะมากดีไซเนอร์ห้องเสื้อเล็กใหญ่แบรนด์นู้นนี้นั่นขนชุดให้น้องเพราะฉะนั้นน้องก็เฉิดฉายตลอดการประกวดที่อินเดียการเก็บตัวที่อินเดียแบบไม่น้อยหน้าใครอันที่สองกองเชียร์โอปอก็ยังเหนียวแน่นเธอถึงได้ชนะเลิศการโหวตเนาะ Miss World Multimedia Asia and Oceania ก็คือพูดได้ง่ายว่าเอเชียบวกออสเตรเลียบวกนิวซีแลนด์อะไรประมาณอย่างนี้เธอก็ได้ที่หนึ่งกองเชียร์ยังท่วมท้นโหวตกันประมาณสองล้านโหวต แล้วที่สำคัญก็คือทำให้น้องโอปอลเนี่ยผ่านเข้ารอบสี่สิบคนเลยก็คือ top สี่สิบสุดท้ายเข้ามาได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอลุ้นจากหนึ่งร้อยแปดประเทศก็เข้ามาสี่สิบได้เลยทีนี้เนี่ยการประกวด Miss World เนี่ยมันก็เหมือนแข่งโอลิมปิกอะเธอเหมือนแข่งไตรกีฬาเหมือนแข่งแบบมาราธอนไหมคือมันเหนื่อยมากตั้งแต่วันส่งน้องเข้าประกวดเข้ากองจนถึงวันนี้ซึ่งจะเป็นรอบ final สุดท้ายเนี่ยมันก็เรียกว่าเก็บกันทุกเม็ดแข่งกีฬา การพูดการแสดงทัศนคติการร่วมงานกับสังคมการปาร์ตี้งานเลี้ยงการใช้ชีวิตอยู่ในกองการร่วมกิจกรรมกับข้าราชการหรือว่าหน่วยงานของอินเดียคือมันเยอะไปหมดซึ่งพี่บอยมองว่าไอ้เยอะนี่แหละมันก็มีสายตากรรมการรวมไปจนถึงป้าจูก็คือคุณจูเรียซึ่งก็เป็นเจ้าของเวทีที่รับทอดมาจากสามีซึ่งเป็นเจ้าของคนแรกเริ่มต้นการประกวดที่อังกฤษเริ่มต้นจากการเป็นเจ้าของโดยคนอังกฤษแล้วสามีเสียป้าจูก็มาดูแลงานต่อซึ่งแน่นอนว่าความเข้มข้นแล้วก็เนื้อแท้ ดี เอ็น เอ ของความเป็น Miss World มันยังอยู่เพราะฉะนั้นหลายคนก็มองว่า Miss World เนี่ยใครได้มงเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงที่มันต้องแบบ มีอะไรที่โดดเด่นนะมันไม่ได้ต้องสวยสุดแต่มันต้องครบเครื่องอ่ะอันนี้คือสิ่งที่พี่บอยพูดได้เลยว่ามันต้องเป็นแบบนั้นนะคะทีนี้เนี่ยสิ่งที่โอปอเอาไปเนี่ยเขาจะมีโครงการหนึ่งชื่อว่าโอปอ for her ก็คือเป็นเรื่องราวของการเข้าไปให้กำลังใจผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมซึ่งโอปอบอกว่าเธอเองเนี่ยตอนอายุสิบหกเนี่ยก็ผ่าตัดเนื้อบริเวณเต้านมเหมือนกันโชคดีนะเวลานั้นเธอไม่ได้เนื้อร้ายแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่โอปอลให้ความสนใจและทำมาโดยตลอดคือไม่ได้บอกว่าโอปอลทำโอปอล for her ไม่ดีนะแต่พี่บอยมองว่ามันไม่ได้ touching หัวใจเท่ากับการที่ผู้หญิงลุกขึ้นมานะโซมาเรียใช่ไหมตัวแทนจากประเทศโซมาเรียที่โดนขลิบอวัยวะเพศหญิงตั้งแต่เด็กอะไรประมาณนี้พี่บอยว่าโอปอลทำได้ดีแต่ว่าบางส่วนก็ดีมากเช่นการพูดเนี่ยดีมากแต่มันก็อาจจะไม่ได้ที่สุดซึ่งพี่บอยว่ามันไม่ได้สำคัญเท่ากับว่าเนื้อแท้ของโอปอลที่คนในกองประกวดหรือคณะกรรมการที่เขาแฝงตัวอยู่ตลอดกิจกรรมเนี่ยเขาเห็นซึ่งอันนี้มันสำคัญมากมันคือสิ่งที่ เราเรียกว่าสวยอย่างมีคุณค่า เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ Miss World เขาพยายามขยี้แล้วก็แสดงให้โลกใบนี้หรือคนติดตามได้เห็นก็คือพลังของผู้หญิงคนหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ หรือว่าเปลี่ยนอะไรบางอย่างได้ ซึ่งพี่บอยมองว่าอันนี้มันคืออัตลักษณ์และจุดแข็งของการประกวด Miss World Miss World เขาก็จะมีเนาะ Head to Head Challenge เอามาคุยกันเข้าห้องคือถ้า Miss Miss Universe เข้าห้องมืด Miss World เขาจะมี Head to Head Challenge มีเรื่องของการพูดคุย มีเรื่องของการแสดงไหวพริบ การตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าคำว่าจับใจจูก็คือคุณโจเรียมอรี่เนี่ยเป็นเจ้าของเวทีการประกวด Miss World เนี่ยเขาแต่เป็นคนเป็นคนเคาะ ถ้า Miss Grand ของบอสนวัตบอสนวัตเป็นบอส choice การประกวด Miss World ป้าจูก็เป็นจู choice เหมือนกันนะคะ แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่โลกใบนี้เขาจับจ้องมาตลอดและเป็นเหมือนหมุดหมาย เป็นการประกาศ ดี เอ็น เอ ของผู้หญิงที่จะคว้ามงฟ้า ซึ่งเป็นมง Miss World นั่นก็คือสวยอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีบุคลิกภาพที่ดีมาก มีความฉลาดสูง มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี สื่อสารให้กับคนบนโลกใบนี้เข้าใจได้ง่าย และที่สำคัญก็คือมีจิตอาสาเพื่อสังคม ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่บอยมองว่ามันเป็นตัวสำคัญมากๆที่จะทำให้ผู้หญิงที่ครองมงฟ้าเนี่ยดูมีค่านะเรียกว่าสวยอย่างมีคุณค่านี่คือสิ่งที่มันยังเป็นอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าการประกวดวันนี้โอปอจะทำได้ดีแค่ไหน ชุดเป็นยังไง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยพี่บอยก็ชื่นชมนะว่านี่คือครั้งแรกในรอบหลายปีแม้ที่เราไม่เคยได้เห็นชุดประจำชาติที่เป็นชุดประจำชาติจริงๆ ไม่ใช่ชุดแสดงอัตลักษณ์ของความเป็นชาติ หรือชุดที่แสดงไอคอนของความเป็นชาติ อันนี้ที่โอปอใส่ไปเนี่ยมันคือชุดที่แสดงความเป็นไทย คือมองไปรู้เลยว่าไอ้สบายแบบนี้การปักลายแบบนี้นี่คือชุดไทยจริงๆ แล้วเป็นชุดไทยที่สวยงามมากๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่นางงามสวมใส่ชุดไทย ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นชื่นชมในความเป็นไทยที่เอาไปสู่สายตาคนทั้งโลกผ่านการประกวด Miss World นะคะ โดยรวมวันนี้เดี๋ยวเราให้กำลังใจกันต่อไปแล้วเรารอดูนะคะ ว่าน้องจะเข้ารอบลึกได้แค่ไหน รู้สึกว่าการประกวดเนี่ยเขาก็จะมีการประกวดคล้ายๆกับ Miss Universe นั่นแหละ ก็มีรอบลึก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 ลงมานะคะ เดี๋ยวเรารอดูเรารอเชียร์เวลาไทยประมาณสามทุ่มคืนนี้นะคะ ก็จะได้เห็นแล้วก็จะได้รู้ว่าน้องโอปอทำได้ไหม หลายครั้งที่พลาดหวังจากเวทีหนึ่งแล้วมาโดดเด่นอีกเวทีหนึ่ง หลายครั้งที่มามืดได้รางวัล และน้องโอปอครั้งนี้ไปด้วยกันเข้ากองประกวดแบบไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้รู้ล่วงหน้านาน ก็คือปุ๊บปั๊บรับโชค แต่พี่บอยก็มองว่าไอ้ผีผลักที่ว่าเนี่ยน้องก็ทำได้ดี และพี่บอยก็เห็นว่า น้องโอปอลไปเข้ากองประกวด Miss World เนี่ยไม่ได้เข้ากองประกวดแบบกดดัน ไม่ได้มีภาวะที่แบบว่าเครียด ไม่ได้รู้สึกแบบโอ้โหต้องได้ พี่บอยว่าน้องมีประสบการณ์สูงจากการประกวดก่อนหน้านี้ปีที่แล้วปลายปีกับการประกวด Miss Universe ซึ่งตอนนั้นแน่นอนว่าน้องโอปอลก็ไปอยู่คล้ายๆแบบนี้นะแต่ว่าบริบทรายละเอียดของกิจกรรมของสองเวทีมันต่างกัน แต่พี่บอยเชื่อว่าเนื้อแท้ของโอปอลเท่าที่บอยเคยเจอน้อง และบางคนที่ได้ใกล้ชิดกับน้องชื่นชมในหัวใจที่เป็นหัวใจไทยแท้ของน้องโอปอลนี่แหละค่ะพี่บอยว่านี่คือหัวใจที่จะเป็นจุดขายสำคัญ รอยยิ้มแบบยิ้ม ยิ้มจากหัวใจยิ้มสยามแบบที่โอปอลยิ้ม
Unseen cultural charm,
รวมไป จนถึงการไหว้และโครงหน้า
from beautiful architecture
ไทยๆแบบโอปอลพี่บอยว่ามันก็เป็นจุดเด่นอยู่
to genuine hospitality. What's made this journey truly special are the friendships we've built with incredible women around the world.
แพ้ชนะคงไม่ได้เกี่ยวข้อง กับความสวยละวัน นี้พี่บอยว่าเกี่ยวข้องกับ นาทีนั้น คุม อารมณ์
We've shared stories and learned that despite our different backgrounds,
แล้วก็ มีสติ ในการตอบคำถามได้แค่ไหน
we all share the same purpose,
ประกอบ กับที่ผ่านมา สาม สัปดาห์มีผลงาน
and that is to make a difference.
ทำตัวได้โดดเด่นหรือเปล่า
The inspiring flash events have pushed all of us
นี่คือภาพรวมทั้งหมด แพ้ชนะไม่ เป็นไรเมื่อไหร่สายสะพาย
to share not just our beauty, but our values and commitment to service.
ไทยแลนด์อยู่กับใครพี่บอยเชียร์หมด และพี่บอยเชื่อว่าวันนี้ทุกคนที่ดู จริงใจเล่าของพี่บอยก็ต้อง
Every moment has been about proving we're ready
คิดแบบพี่บอย ว่าเราจะ รวมใจเป็นหนึ่ง
to use this platform responsibly.
เราจะชอบมิสแกรนด์เราจะ ชอบมิสยูนิเวิร์สเราจะชอบนางสาวไทย
Miss World is not just about winning, it's about passion,
เราจะชอบเวทีไหนไม่สำคัญเท่ากับ
the commitment to keep moving forward
ว่าวันนี้ รวมใจเป็นหนึ่งให้น้องโอปอลใน
with purpose for women
ฐานะที่เธอ
everywhere.
สวมและก็ใส่สายสะพายไทยแลนด์ค่ะให้กำลังใจน้องโอปอลนะคะและเราจะสู้ส่งเสียงเชียร์พร้อมๆกันจากเมืองไทยไปสู่ไฮเดรบาดให้น้องโอปอลคว้าชัยค่ะนี่คือจริงใจเล่าวันนี้จากพี่บอยค่ะขอบคุณฟาเกอร์นะคะพี่บอยยังย้ำว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีนะคะ Bonding Oil Hair Serum ก็จะคือจะเป็นเซรั่มที่บำรุงเส้นผมนะคะขวดเล็กก็จริงเธอราคาสี่ร้อยกว่าบาทแต่คุณภาพก็คือใช้นิดเดียวแล้วมันมันช่วยพี่บอยท้าเลยเจ็ดวันคุณทำและพี่บอยมั่นใจว่ามันดีเพราะว่าพี่บอยเนี่ยดัดมาผมเสียนะทำสีมานะคะผมก็เริ่มฟูเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้ช่วยนะคะทำให้ผมมีน้ำหนักไม่แห้งเสียไม่แตกปลายค่ะบางคนหนีบบางคนใดมันมีผลแน่นอนใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณสามารถใช้ได้หลังจากสระผมใช้ทรีทเมนต์แล้วก็ใช้ Leave In Conditioner คุณก็ใช้ตัวนี้ต่อได้เลยสี่ตัวของฟาเกอร์ถ้าคุณใช้ครบพี่บอยมั่นใจว่าผมของคุณจะกลับมาสวยงามแน่นอนค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์คุณภาพจากฟาเกอร์สามารถซื้อได้จากซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างสรรพสินค้านะคะรวมไปจนถึงร้านบิวตี้ทั่วประเทศทุกท่านขา คิว อาร์ ที่ขึ้นหน้าจอสามารถกดแล้วสั่งซื้อได้เลยสแกนได้ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์พี่บอยปักตะกร้าเอาไว้สนับสนุนฟาเกอร์เท่ากับสนับสนุนจริงใจเล่าให้มีรายการไปนานๆนะคะและอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่แนะนำเลยขนมปังกรอบตาโฮมี่ค่ะโฮมี่อร่อยใครๆก็รู้นะคะเขาคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีมาทำขนมปังกรอบให้เราได้ทานมีทั้งรสมะพร้าวงางาดำสาหร่ายกลิ่นไก่กลิ่นชีสโกโก้โฮวิสแล้วก็รสคาราเมลป๊อปคอร์นค่ะทุกคนขาหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะแค่คุณสแกน คิว อาร์ ส่งตรงถึงบ้านทั่วไทย ซื้อติดไว้ไม่ผิดหวังเด็กๆจะชอบมากมีประโยชน์เพราะว่าเขาคัดวัตถุดิบอย่างดีมาทำขนมปังกรอบให้เราได้ทานขอบคุณนะคะขอบคุณขนมปังกรอบตาโฮมี่โฮมี่อร่อยใครก็รู้ที่สนับสนุนจริงใจเล่าค่ะและขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะนี่คือ จริงใจเล่าในเวอร์ชั่นที่ รอเชียร์น้องโอปอคืนนี้สวัสดีค่ะ